สวัสดีครับโกดังอัปเดต สเตชั่น วันนี้เราจะมารีวิวงานเสื้อไหมพรมรวม อันนี้เป็นกระสอบของ Japan นะครับ เอ่อเป็นกระสอบร้อยกิโลกรัม ยังไงเดี๋ยวลองมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าเราเริ่มเลยนะครับ อันนี้มันก็จะคละเอ่อเนื้อเนื้อผ้าที่เป็นตระกูลพวกไหมพรมนะฮะ เป็นไหมพรมทั่วไป เอ่อที่เป็นเนื้อโพลีเอสเตอร์เอ่อแล้วก็เป็นเนื้อผ้าฝ้ายก็มี แล้วก็เป็นไหมพรมที่ผสมขนสัตว์ที่เป็นไหมพรมวูนะฮะ เป็นผ้าวูอย่างนี้ก็มีนะครับ ปนๆกัน ก็อันนี้จะหลากแฟชั่นนะครับ แขนสั้นแขนยาวว่าไป มีทั้งบางทั้งหนานะครับ ปนกัน มีสวมหัวนะครับ บางตัวอาจจะมีผ่าหน้า แล้วก็อาจจะมีงานเป็นงานคาร์ดิแกนก็มีนะฮะ ปนๆกัน คละแบบคละอายุนะครับ กระสอบร้อยกิโลกรัมรายการนี้นี่จำนวนชิ้นคร่าวๆนะครับ ก็จะประมาณสามร้อยห้าสิบชิ้น แต่จำนวนอย่างนี้มันก็บวกลบนะครับ แต่สมมุติเราตีกลมๆไว้สามร้อยห้าสิบ จากราคากระสอบ เดี๋ยวเดี๋ยวท่านลองชมที่โพสต์นะครับ จะได้ลงเรื่องของราคาไว้เนี่ย แต่โดยรวมแล้วพอหารเป็นต่อชิ้นออกมาเนี่ย พวกนี้อย่างเก่งชิ้นหนึ่งก็ สิบสอง สิบสาม บาทนะครับ ต้นทุนน่ะ ทีนี้จากจำนวนดังกล่าวเนี่ยลองลองคำนวณกันเล่นๆนะครับ สมมุติถ้าเราคัดหัวผ้าไอ้เจ้ากระสอบเนี้ยได้สักห้าสิบชิ้นแรก ที่ว่าดูสวยโดดๆนะครับ แล้วขายไปสักชิ้นละร้อย ห้าสิบชิ้นแรกนี่เราขายได้ละ ห้าพัน นะครับ ซึ่ง ห้าพัน เนี่ยยังไงมันเกินทุนละ เพราะฉะนั้นกระสอบพวกนี้ต้นทุนมันต่ำนะครับ ที่เหลือเรามีอีกตั้งสามร้อยชิ้นจะขายยังไงก็ได้ฮะ สองร้อย สามร้อยชิ้นก็ว่าไป จะขายชิ้นละ สี่สิบบาท ห้าสิบบาทก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะ ก็ ก็ว่าไป อันนั้นคือกำไรเลย เพราะฉะนั้นรายการต้นทุนไม่สูงอย่างนี้นะครับ ชิ้นหนึ่ง สิบสอง สามบาทเนี่ย เราไปทำต่อไม่ยากนะครับ แล้วก็โอกาสเสี่ยงน้อย น้อยนั่นหมายความว่าไอ้เรื่องขาดทุนไม่มีแน่ เพราะว่ายังไงเราขายหัวไปเซตแรกเนี่ยสัก สี่สิบห้าสิบ ตัวแรกเราก็คืนทุนละ ที่เหลือก็ ก็กำไรอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่ฝีมือนะครับ ไปทำจะทำเท่าไหร่ก็ลองดู แล้วในหลักการแล้วพวกนี้บางทีเราคัดกันจริงๆแล้วเนี่ยหัวผ้าอาจจะมากกว่าที่ผมพูดไว้ก็ได้นะครับ ในบางกระสอบ อันนี้มันมากน้อยก็ตอบไม่ได้นะฮะ ท่านต้องต้องลองเอาไปพิจารณาเอาไปคัดกันนะครับ
อย่างเงี้ยไปขายร้อยหนึ่งสบายสบาย
อ่า อย่างตัวเมื่อครู่นะครับ คล้ายๆเดรสนะฮะ ขายได้เป็นร้อยอยู่แล้ว อย่างเงี้ยนะครับ
จะมีตัวสั้นตัวยาวผสมกันนะคะ
คละแบบคละสีคละไซส์นะครับ มีทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ สังเกตนะครับ บางตัวจะเป็นเดรสมาเลยนะครับ บางตัวก็จะเป็นเสื้อแขนกุดบ้าง บางตัวเป็นเสื้อผ่าหน้าเสื้อคลุมนะฮะ
เป็นงานชายหญิงปนกัน
อันนี้เป็นเห็นเห็นว่าเป็นชายหญิงปนกันนะครับ แต่ เท่าที่เห็นจำนวนชิ้นส่วนมากหนักไปทางหญิง
เป็นงานหญิงใช่
นะครับ จะหนักไปทางหญิง ก็เรียกง่ายว่าอันนี้มันเหมือนรวมมิตรของเอ่อพวกผ้าไหมพรมถักนะฮะ เพียงแต่ว่าจะเป็นเนื้อไหมพรมอะไรก็ว่าไปตามเนื้อแต่ละอันนะฮะ ก็มีทั้งไหมพรมธรรมดา มีทั้งไหมพรมวูนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีทั้งเป็นผ้าคอตตอนนะฮะ อ่าอย่างงานชิ้นเนี้ยอย่างเงี้ยเป็นร้อยอยู่แล้วมีฮูดเนี่ย ขายได้เป็นร้อยละนะฮะ
นี่ก็น่ารัก
สีน้ำเงินนี่ไอ้สีฟ้านี่ก็ใช้ได้
นี่ก็หรูคอปีน
อ่าคอปีนนี่ก็ตัวเป็นร้อยครับอย่างเงี้ยคอปีนนะฮะ
กำลัง
งานอากาศเย็นๆขายได้ แล้วก็ในส่วนที่ ชิ้นงานที่เนื้อไม่หนาพวกเนื้อบางๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องรออากาศหนาวนะครับ จริงๆแล้วขายได้ทุกอากาศเลยนะฮะเสร็จแล้วชิ้นไหนที่มันจะติดหนาเป็นงานทำนอง อารมณ์หน้าหนาวเราก็เอาเอาไปเล่นหน้าหนาวเอาโอ้ตัวนี้ขายได้นะฮะอย่างนี้นะฮะนี่งาน
รายการนี้เป็นตัวที่ขายดีของโกดังเลย
สบายเลย ก็ก็ตัวนี้เป็นตัวท็อปฮิตตัวหนึ่งนะครับ เป็นรายการที่ลูกค้าที่ ชอบงานลักษณะนี้นี่จะมาหากระสอบนี้กันนะครับ เพราะว่า หนึ่งที่มาหากระสอบนี้กันหนึ่งก็คือว่าต้นทุนมันต่ำมากชิ้นหนึ่งแค่สิบสอง สิบสามบาทนะครับ กับสองที่ชอบกระสอบรุ่นนี้เพราะเหตุที่ว่างานเรียกว่างานสวยเลย เพราะว่าท่านดูจากรีวิวคงเห็นนะฮะแต่ละชิ้นที่หยิบ จากในกองออกมาเนี่ยสังเกตนะฮะชิ้นดีๆมีเพียบเลย เพราะนั้นในหัวผ้าที่ผมพูดไว้ห้าสิบชิ้นอันนั้นอันนั้นแค่ผมประเมินขั้นต่ำนะครับจริงๆไปทำจริงท่านไปคัดเอามันน่าจะได้มากกว่านั้นเยอะ ก็ คนที่สามารถขายรายการอย่างนี้ได้แล้วเข้าใจขายนะครับ กระสอบอย่างเงี้ยทุนลูกหนึ่งไม่กี่พันเนี่ยท่านไปทำกำไรได้สบายๆครับ ผมเชื่อว่ามีหลายๆท่านเนี่ยเอาไปทำกำไรลูกหนึ่งเนี่ยได้เผลอๆอาจจะมีเบียดหมื่นน่ะ ทำได้นะฮะอยู่ที่ฝีมือนะครับ อย่างอันนี้ลาคอสดูดิฮะ ลาคอสมาอย่างนี้ก็ชิ้นเป็นร้อยอยู่แล้ว แล้วก็บางบางชิ้นอย่างนี้นะฮะอันนี้มีป้ายห้อยมาเป็นตัดสต็อกมานะครับมันจะมีป้ายมา ก็เป็นของ outlet มาเราก็ขายได้ชิ้นเป็นร้อยอ่ะถ้าชิ้นงานใหม่ๆนะฮะ เราก็ดูแบบเอาด้วยนะครับแบบมันได้แฟชั่นมันได้เราก็บวกไป ฝีมือการขายที่จะทำกำไรแต่ละท่านเอ่อแล้วแต่นะครับ อันนี้อันนี้คือแต่ละท่านก็จะมีฝีไม้ลายมือการทำการขาย sales talk ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่ท่านเอาไปทำนะฮะ คาร์ดิแกนตัวเหลืองเมื่อครู่นั่นก็ถ้าคนขายเป็นก็ขายได้ตัวเป็นร้อยนะฮะ อ่าอย่างตัวเนี้ยตัวนี้จะหลักร้อยอยู่แล้วนะครับงานลักษณะถักแบบนี้นะฮะคอปีนเนี่ยนะฮะ พวกนี้นะฮะ
เรียวค่ะ ธรรมชาติจริงๆ
อ่านะนะอันนี้อ่า ตัวนี้ก็จะ ลักษณะเป็นเอ่อถักละเอียด นะครับ ตัวนี้ก็ของผู้ชายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเออของ Golden Bear อ่านี่ก็แบรนด์เนมนะครับสำหรับเอ่อบางท่านไปใส่ตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้ว่าไป Golden Bear ในห้างก็ตัวหนึ่งก็นู่นแหละครับ ถ้าไม่ใกล้พันก็หลักพันละครับ
ขายได้ทั้งปี
อ่าอย่างเงี้ยบางๆนี่ก็เนี่ยฮะอากาศไม่หนาวก็ขายได้นะครับ พวกนี้นะฮะ อากาศเย็นๆงาน บางตัวในนี้ก็ใส่ทำงานได้นะครับ แล้วก็หลายๆตัวก็ใส่ลำลองใส่คลุม มันก็เรียกว่า ไอ้ general purpose นะครับ มันสามารถไปใช้งานได้กว้างนะครับ
ก็อยู่แล้วก็กลับหนึ่ง
แล้วแต่เราไปใช้นะครับ ครับบางตัวก็เหมือนคล้ายๆสาวออฟฟิศหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะใส่ทำงาน อ่าอันนี้เป็นสเวตเตอร์นะฮะสวมหัว อันนี้เป็นกั๊กสวมหัวนะฮะ แล้วก็อย่างหนึ่งที่ที่ท่านต้องเข้าใจกับกระสอบผ้ามือสองนี่ตัวอย่างนะฮะผมซูมให้ดูเห็นไหมฮะนี่ผ้าเป็นรูผ้าชำรุด นั่นหมายความว่าเรื่องของอัตราของเสียเนี่ยมีปนมาอยู่แล้วครับ ยังไงควรจะประเมินเผื่อไว้สัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะกันกันเหนียวเป็นต้นทุน ตัวยาวๆเมื่อครู่นั่นก็สวยนะฮะตัวนั้นขายได้เป็นร้อยอ่ะซิปตัวนี้ก็สวย อย่างเงี้ยชิ้นงานอย่างเงี้ยถ้าเราไปทำราคาได้ เพราะนั้นมันมันคือเขาเรียกอะไรธรรมชาติมาตรฐานของกระสอบผ้ามือสองเนี่ยที่มันจะมาทั้งหัวผ้าพวกสวยกลางๆแล้วก็หางผ้าปนกันแล้วก็อาจจะแถมอัตราของเสียให้เราเช่นผ้าชำรุดผ้าเลอะบ้างนะฮะ เพราะนั้นอันนั้นเป็นธรรมชาติเลย อย่างกระสอบนี้สมมุติเราเจอผ้าเสียไปสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ยังไม่กลัวเลยเพราะว่าของมันตั้งหลายร้อยชิ้นแล้วก็หักลบไปแล้วสมมุติเสียไป สามสี่สิบ ชิ้นเรายังมีอีกตั้งสามร้อยชิ้นที่เอาไปทำงานได้นะฮะเพราะนั้นยังไงยังไงไม่มีขาดทุนอยู่แล้ว
แต่ว่าโดย โดยธรรมชาติก็จะไม่เสียเยอะขนาดนั้นอันนี้เราตีเผื่อเราตีเผื่อ
อ่าอันนี้พูดอันนี้พูดพูดแบบว่าเลวร้ายเลย
ค่ะ
พูดพูดแค่ว่าเหมือนเนี่ยถ้าเจอแย่ๆเลยอะนะแต่ในหลักการอย่าง
แล้วก็ Uniqlo
ที่ท่านดูไปนี่มากมากกว่าครึ่งกระสอบนี่เพิ่งผมเพิ่งเจอไอ้เป็นรูเมื่อกี้ตัวหนึ่งแต่ตัวอื่นอาจจะหลุดตาบ้างแต่ก็แทบไม่เห็นนะครับ
Uniqlo
อ่านี่นี่ของ Uniqlo นะฮะสวยบางเด้อตัวนี้ Uniqlo ในช็อปอย่างนี้ตัวหนึ่งก็หลายร้อยครับ
นี่ก็คอปีนคอปีนก็มาพอสมควรเลยนะคะ ถ้ากำลังนิยม
ก็ตามแฟชั่นนะครับตอนนี้กระแสคอปีนมานะฮะเห็นถามกันมาเยอะฮะคอเต่าคอปีนเนี่ยแหละครับ ถ้าถ้าถ้าอยากจะขายหลากหลายและและให้ได้คอเต่าด้วยคอปีนด้วยในนี้ก็มีนะครับ
งานก็โดยสภาพโดยรวมนะคะ ก็จะเป็นเป็นงานแฟชั่นวัยรุ่นผู้ใหญ่ค้าวัยกันเลยค่ะปนกัน เรียกว่ากระสอบเดียวตอบโจทย์ได้หมด ผู้ชายอันนี้ผู้ชาย ผู้ชายมีคนบ้าง
อ่า บ้างบ้าง
อันเน้นไปทางผู้หญิง ผ้าก็จะมีหนามีบางมีคาร์ดิแกน ซึ่งในตัวคาร์ดิแกนเนี่ยลูกค้าสามารถทำขายได้เลย แล้วเราเราอยากจะบอกเลยว่ากระสอบนี้เป็นกระสอบที่ขายดีทุกปีของทางโกดังเราเลย
อ่าอันนี้อันนี้เป็นขนวูนะฮะสังเกตนะฮะ
เพราะว่าราคามันจะถูกมาก
ลักษณะนี้เขาจะถักแบบว่าเออผสมขนสัตว์แท้ลงไปด้วยมันก็ถักขึ้นมาฟูฟูฟุ้งฟิ้งนะฮะอันนี้ก็จะงานแบบสำหรับสาวๆใส่หวานๆฟุ้งฟิ้งกันในช่วงอากาศเย็นๆนะฮะ อย่างอย่างตัวนี้ผ้ามีราคานะครับถ้างานถักแบบนี้นะฮะ บางครั้งตามท้องตลาดบางทีชิ้นงานถักอย่างเงี้ยเขาขายกันร้อยกว่าสองร้อยสามร้อยแล้วแต่สถานที่นะครับอยู่ที่ฝีมือด้วยนะฮะผ้าถักมันจะแพง
ถึงถึงบอกว่าที่ที่เมื่อพี่เขาพูดเมื่อสักครู่เนี่ยว่า ลูกค้าสามารถคัดแค่แค่ห้าสิบตัวเนี่ยก็คืนทุนแล้ว
เฮดลองโกยโกยขึ้นมาเลยก็ได้ล้มกองนี้ก่อนก็ได้มันสูงละกองหน้าเนี่ยเอากองหน้าให้เตี้ยลงแล้วก็เอ้โกยทางนั้นขึ้นมา
โปโล
อ่าอย่างเงี้ยโอ้โหโปโลตัวนี้ในถ้ามือหนึ่งในห้างเป็นพันครับตัวเนี้ย โปโล by ราฟโลลองนะฮะ
ได้หลายประเภท
อ่านะฮะอย่างเงี้ยเจอในห้างก็ตัวเป็นพันอ่ะ อันนี้สเวตเตอร์ชายฮะสองตัวนี้นะฮะชาย เนี่ยบางทีก็งานแบบน่ารักน่ารักแฟชั่นอย่างเงี้ยนะฮะมี ดีไซน์ เอ่อสเวตเตอร์นั่นน่าจะชายมั่งสีเขียว
ใช่
อืมอืม ออกทางชาย นะครับหลายชิ้นนี่ก็เป็นผู้ชายนะครับเป็นสเวตเตอร์ผู้ชาย
โอเคนะ
ได้ได้โดยรวมแล้วเอาเฮดเฮดโกยโกยขึ้นมาแล้วกันโกยขึ้นมาดู เห็นไหมฮะสีสันนะ มาทุกสีเลยนะครับ มีบางมีหนาสภาพงานอย่างเงี้ยครับบางทีเนื้อผ้ามาดีๆอยู่เลย อ่ะโกยโกยขึ้นมาเลยอันเนี้ยโกย ก้นกระสอบไปฮะ เอาแล้วครับ นะฮะให้เห็นผ้ากันนะครับนี่คือสภาพผ้าเป็นอย่างนี้เลย อืมตัวนี้น่ารักนะ โอเค เป็นภาพรวมนะครับของกระสอบไหมพรมรวมยังไงท่านลองดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับที่หน้าเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท อัปเดต ขีดกลาง สเตชั่น ดอท คอม นะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็จะลงไว้ใต้โพสต์วิดีโอแล้วก็ส่วนข้อมูลต่างๆก็จะลงไว้ให้นะครับ สำหรับท่านใดที่สงสัยเพิ่มเติมก็ inbox มาสอบถามได้นะครับยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ